กราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับ มื้อนี้นะครับผมกะตรงกับมื้อวันอังคารที่ 18 มิถุนายน 2567 เนาะครับเนาะ นะครับ เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะครับผมนะฮะ ตอนนี้กับบรรยากาศสายๆ แล้วล่ะครับผม กินข้าวเช้าแล้วไปนะครับ เอาข่าวนะครับ เกี่ยวกับแวดวงนะครับ หมอลำนะครับ มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อพี่น้องครับผมนะ หลังจากที่วันที่ 15 นะครับเนาะ ก่อนมื้อเลขออกมื้อหนึ่งนะครับ มื้อนั้นก็เป็นมื้อปิดนะครับผม ปิดฤดูกาลนะครับผมของคณะหมอลำวงศิลปินภูไทนะครับผม ก็มีความ เอิ้นว่าหยังก่อครับผม เซอร์พรอกเซอร์ไพรส์นะครับเนาะ FC แฟนคลับหมอลำคณะศิลปินภูไทก็หลากหลายนะครับผม กะสิมีอิหยังแน่ล่ะครับผม กะสิมีน้องคอปเตอร์นะครับ ไปเป็นศิลปินรับเชิญแน่ ซึ่งผมก็ได้เว้าข่าวไปนะครับเนาะ ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ แต่นะครับ เรื่องมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับผม นางเอกคนนี้นะครับเนาะ นางเอกคนนี้ก็เป็นนางเอกคนหนึ่งที่ผมก็เคยให้ทิปเด้พี่น้องนะครับ ตอนที่ผมกลับบ้านไปวันเสาร์อาทิตย์เนาะ กะสิมักกลับบ้านไปหาเฒ่าแม่นะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็เคยไปเที่ยวนะครับ ไปชมไปให้กำลังใจนะครับผม น้องเพิ่นอยู่คือกันเนาะครับเนาะ นางเอกที่ผมกำลังสิเว้าถึงอยู่ตอนนี้ก็คือนะครับ น้องต่าย สุวนันท์นั่นเองนะครับเนาะ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเป็นนางเอกหลักเลยนะครับเนาะ ของหมอลำ <coughs> ใจเกินร้อยนะครับผม บอย ศิริชัยนั่นเองนะครับ ม่วนครับผม คณะนี้ม่วนนะครับ ฤดูกาลหน้าผมกะเฝ้าเบิ่งอยู่คือกันนะครับเนาะว่าสิคักกว่าฤดูกาลนี้บ่นะครับผม แต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับเนาะ คือก่อนหน้านั้นนะครับเนาะ ก็เป็นข่าวเป็นคราวนะครับ ในส่วนของนางเอกนะฮะ ต่าย สุวนันท์นี่แหละนะครับ ที่เพิ่นกะอยู่ดีๆ นะครับเนาะ บ่ได้มีเรื่องมีราวอันใดนะครับ เพิ่นกะโตนฮ้านซะก่อนนะครับ บ่ทันได้ปิดฤดูกาลจ้อยนะครับ เพิ่นกะไปเว้าไปบอกนะครับผม ไปล่ำลากันนี่ละนะครับเนาะ กับบอสบอย ศิริชัยนะครับเนาะ ว่าสิขอลงเด้อนะครับ ให้เหตุผลว่าอันใด ให้เหตุผลว่าเกี่ยวกับสุขภาพนี่ละ พักผ่อนบ่เพียงพอบ่ หรือว่าสิเป็นอาการใดนะครับเนาะ เพิ่นก็เว้าสู่กัน เพิ่นก็บอกนะครับ บอสบอยเพิ่นนะครับ จนได้ออกมานะครับผม แล้วก็ล่าสุดเนี่ย บัดเนี่ย ล่าสุดกะวันที่ 15 มิถุนายน หว่างหั้นนี่แหละพี่น้องนะครับ ที่ผ่านมานะฮะ กะมีโชว์เปิดโตนะครับ มีโชว์เปิดโตของน้องต่าย สุวนันท์นะครับ ไปเป็นศิลปินรับเชิญนะครับ ขึ้นเวที นะศิลปินผู้ไทนะครับ ในมื้อของการปิดฤดูกาลนะครับเนาะ นะครับ เพิ่นกะเปิดโตด้วยเพลงนักร้องบ้านนอกพี่น้องครับผมนะ ถามว่าเป็นหยังจั่งเอามาเว้าข่าว มันก็เป็นที่ฮือฮาพี่น้องครับผม เพราะว่าก็มีเพจใหญ่ๆนะครับ คนตามหลายๆนะครับผม หลายแสนนะครับ เพิ่นก็ได้โพสต์ข่าวนะครับ ผมก็อ้าวไปติดตามเพิ่นมา ก็เลยเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเนาะ นะฮะ เพิ่นก็พาดหัวข่าวนะครับ หลากหลายหลากเกี่ยวกับบอสบอยนะครับ บอสบอยอึ้ง บอสบอยไม่พูดอะไร อย่างประมาณนี้ล่ะนะครับเนาะ เพราะว่านางเอกเพิ่นก็ปั้นมากับมือเด้ครับพี่น้อง สำหรับในส่วนของน้องต่ายสุวนันท์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ต่ายสุวนันท์คงยิ่งนะครับผม <laughs> แต่ว่านี่เป็นนางเอกต่ายสุวนันท์นะครับเนาะ นะครับ เพิ่นก็พาไปออกรายกงรายการอะไรนอ หมอลำไอดอลนะครับเนาะ หมอลำไอดอลทางรายการทีวีนะครับ ก็มีชื่อมีเสียงกันไป ณ ตอนนี้ก็มีคนฮู้จักนะครับเนาะ นางเอกต่ายสุวนันท์หลายนะครับ อ่ะ มื้อวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับ น้องต่ายเพิ่นก็ได้มาขึ้นนะครับ มื้อปิดวงฤดูกาลนะครับ ปิดฤดูกาลของศิลปินผู้ไทร้องเพลงนักร้องบ้านนอกนะครับเนาะ ของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะ ก็เลยเฮ็ดให้เป็นข่าวนี่แหละพี่น้องครับผมนะฮะ แต่เว้าก็เว้าแล้ว ผมคิดว่านะ ดราม่าเนี่ย มันก็บ่ได้เกิดขึ้นจากโตศิลปินดอกพี่น้อง พี่น้องว่าคือผมบ่ ดราม่าบ่ได้เกิดขึ้นจากโตศิลปินเลยพี่น้องนะฮะ มันเกิดขึ้นจากนะครับ FC แฟนคลับนี่ละนะครับผม ทั้งคนฮักแน่ ทั้งคนบ่ฮักแน่นะครับ เขามาเว้า เขามาพิมพ์นะครับผม สาดตัวหนังสือใส่กันไป สาดตัวหนังสือใส่กันมานะครับ สาดสีใส่กันนั่นเองเนาะนะครับ มันก็เลยกลายเป็นดราม่าในที่สุดพี่น้องครับผมนะฮะ แต่จั่งใดจั่งใดมันก็เป็นสิทธิ์ของศิลปินแต่ละผู้แต่ละคนนั่นล่ะนะฮะ คือจั่งเฮาเห็นมานะครับเนาะ หลายๆฤดูกาล หลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ศิลปินลางคนก็มาฮอดกลางฤดูกาลนะครับ ก็ลงเวทีนะครับ มันก็มีมาเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่แม่นว่ามันสิบ่มีเลยเนาะครับเนาะ มีมาเรื่อยๆนะครับผม ตลอดๆ ทุกๆฤดูกาลนั่นล่ะนะครับผม ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วเนาะ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับโตศิลปินเองนั่นล่ะว่าเพิ่นสิลงยามใดนะครับ สิไปอยากขึ้นอยู่หม่องใดนะครับ ในฐานะที่ผมนะครับเฮ็ดช่อง YouTube แล้วก็มาเว้าข่าวสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แล้วมันก็เป็นความสมัครใจนะครับเนาะ มันก็เป็นความสมัครใจ มันก็เป็นความเต็มใจของศิลปินคนนั้นๆ ท่านนั้นๆ นั่นล่ะ ว่าเพิ่นอยากอยู่ฮอดยามใดนะครับผม หน้าที่ของ FC บัดเนี่ย หน้าที่ของ FC หน้าที่ของยูทูบเบอร์เนาะ เฮาก็คอยส่งกำลังใจ คอยให้กำลังใจ คอยติดตามผลงานนะครับเนาะ ว่า เพิ่นเปลี่ยนเวทีใหม่นะครับผมขึ้นวงใหม่นะครับพัฒนาการเพิ่นสิเป็นแนวใดนะครับเพิ่นสิร้องเพลงหยังให้สู่เฮาฟังนะครับโชว์เพิ่นสิออกมางามส่ำใดนี่ผมอยากให้โฟกัสตรงนี้มากกว่านะครับการที่สิมาสร้างกระแสปลุกกระแสสาดสีสาดโคลนใส่กันเนาะบ่ดีดอกพี่น้องครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮามาฟังนะครับเนาะบรรยากาศนะครับเนาะในการเปิดโตอย่างเป็นทางการนะครับผมเข้าสู่นะครับหมอลำคณะศิลปินภูไทนะฮะของน้องสาวคนนี้ดีกว่าว่าพ่อวีนะครับเนาะเพิ่นสิบอกว่าจังไดแหน่
พี่น้องรอติดตาม พี่น้องรอติดตาม พี่น้องรอติดตามน้องต่ายสุวนันท์นะครับบ่าวโป้งลำเพลินมาเสริมทัพศิลปินผู้ไทยแล้วปีหน้าสิมีหยังให้พี่น้องได้เบิงสิมีอีหยังให้พี่น้องประทับใจนะครับรอติดตามสาวผู้ไทยคนนี้จักบาทนะครับสวดๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อีหลาบอกกับพี่น้องแน่จังน้อยฝากเนื้อฝากโตวกับแฟนคลับศิลปินผู้ไทยเฮา
แม่ จังไหนก็เมื่อกี้ว่ามันชัดเจน
ค่ะ น้อง
สิว่าจังไหนก่อน
<laughs> น้องตายสุวนันท์ศิลปินภูไทยค่ะ
สวดๆจากบาทนะครับพี่น้องรอติดตาม
พี่น้องครับผม
น้องไตสุวนันท์
ก็ถือว่าเป็นการเปิดโตอย่างเป็นทางการแล้วล่ะพี่น้องนะครับว่าน้องต่ายสุวนันท์นะครับเนาะกะสิได้มานะครับอยู่ในบ้านหลังใหม่นะครับอ้อมกอดของพ่อวีวีรพงษ์วงศิลป์นะครับผมเป็นนางเอกคนใหม่ของศิลปินผู้ไทยนะครับบัดเนี่ยฤดูกาลนาฤดูกาลซีฮอดเนี่ยนะครับฝากพี่น้องเป็นกำลังเอิกกำลังใจให้กับน้องต่ายสุวนันท์นำแน่นะครับผมฝากผลงานเพื่อฝากติดตามเบิ่งผลงานเพิ่นฝากให้กำลังใจฝากเชียร์นะครับผมฝากอุ้มเอาเนาะเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนหั่นละนะครับผมสิอยู่วงใดสิไปอยู่หม่องใดนะครับเขาคนนี้ก็คือต่ายสุวนันท์คนเดิมนะครับผมสำหรับในช่วงนี้พี่น้องครับผมนะบรรยากาศหน้าฝนแล้วเนาะหน้าฝนแล้วหลายๆวงเพิ่นกะเริ่มปิดฤดูกาลกันไปนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายๆวงที่ยังบ่ได้ปิดฤดูกาลกะผมในฐานะที่เฮ็ดช่องยูทูบเบอร์นะครับเฮ็ดช่อง YouTube ขอส่งกำลังเอิกกำลังใจเนาะครับเนาะให้กับคณะหมอลำนะครับเนาะทุกๆวงนะครับผมสู้ครับผมนะฮะสู้ไปนำกันเนาะครับเนาะโอกาสหน้าฟ้าใหม่ฤดูกาลหน้าจังใดจังใดก็ขอให้ทุกๆวงนะครับเนาะแข่งกับโตเจ้าของนี่ล่ะสร้างสรรค์ผลงานให้กับ FC แฟนคลับได้เบิ่งได้ม่วนอยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีหรือว่าในกลุ่มปิดก็ตามแต่นะครับผมเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับขอยืนเป็นกำลังใจอยู่หม่องนี้ขอนั่งให้กำลังใจอยู่หม่องนี้นะครับกะสิบ่ไปไสดอกนะฮะวงใดวงใดเดี๋ยวผมเอาข่าวต่างๆมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะสิเป็นเกี่ยวกับดราม่าหรือบ่ดราม่าขออนุญาตเชียร์ทุกวงกันแล้วกันเนาะครับเนาะฝากไว้นำแน่กันแล้วกันเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้จังใดเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามช่องให้นำแน่ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้กำลังใจนะครับ คนเฮ็ดช่อง YouTube นะครับ อย่างช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับ กะมอบ Super Thanks ให้นำแน่ก็ได้เด้อครับผม สิขอบคุณล่วงหน้าหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป พ้อกันใหม่ข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงหมอลำนะครับ ในคลิปต่อไป สำหรับช่วงนี้หนึ่งวันฉลองขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ